และนี่ก็คือเวลาที่คุณกินข้าวในร้านอาหาร
ฉันเลยชอบขนหน้าอกฟูๆของนิโก้เนี่ยมันแซ่บเวอร์จริงๆนะกูเห็นหมากำลังจะติดเป้งแล้วมึง
เฮ้ยน้ำหมดน้ำหมด แวก กูเติมให้เต็มแก้ว ขอบคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือนะครับ อืมจู่ๆก็คันจมูกนะ มึงเห็นกูเป็นแค่หมาตกน้ำตัวหนึ่งกูไม่น่ารักใช่ไหมแปลงร่าง
กูเป็นสิงโตแล้ว
และนี่ก็คือที่เคาะประตูห้องแบบใหม่
ใครมันคิดวะเนี่ย
และนี่ก็คือความรู้สึกเมื่อคุณต้องไปหาหมอฟัน ตื่นแม่จะพาไปเที่ยวห้าง
หาเงินเหรอแม่อู้
ร้านหมอฟัน
เออหมอฟัน เฮ้ยแมว
ใครมันคิดว่ากูเป็นหมาไงเต้นโชว์แม่ง
และนี่ก็คือความรู้สึกที่เราอยากจะอุ้มสิ่งที่เรารัก โอ้โห ตอนจบหนังเรื่องนี้เศร้าจังเลยซึ้งพอรักลูกนะลูกนะ
มึงถามกูยัง
เอาไอ้เหี้ย
การจะเป็นแรปเปอร์ที่ดีนั้นต้องแรปได้ทุกที่ทุกเวลา
ไอ้สัตว์
โจโจเจ้เจ้ไม่มีหนาว
หายากกูก็ไม่หวั่น <laughs> กูทำมั่ง อืมถ้าเจอหนุ่มๆกูจะฟาดให้เรียบ อืมอืมปากหรือโถขี้วะเนี่ย
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่ไม่มีใครสนใจ
กำโทษ
กูอยู่นี่ สนใจหน่อย
ฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยอยากตีกันลี
ผมแนะนำรัชดากับจตุจักรครับ
<laughs> จำจำ
นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่ไม่ขนม
และนี่ก็คือเวลาที่คุณเปิดเพลงอยู่ในรถ เชื่อ แม่งเป็นเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยอยู่เปล่า แม่งได้เว้ย
และนี่ก็คือการพิสูจน์ว่าการกินทำให้คนเสียสมาธิ
มองอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แดกแม่ง ฉันอยากจะท้าสามคนต่อไป
ไอ้บักเก็ต
<laughs> บักเก็ตพ่องแล้วมึงด่าพ่อกูทำไม
อะไรของมึงวะ
เอาเลิกเรียนนักเรียน
ไม่มีการบ้านเหรอคะ
มึงพูดงี้ กูขึ้นเลยมึงจะบอกหาพ่อ
และนี่ก็คือการถ่ายภาพครอบครัวในสมัยเก่า
เอานั่งนิ่งๆนะทำหน้าเหมือนญาติตายเขาไว้
และในสมัยนี้
เอาพร้อมยัง
เจ้า เจ้าเจ้า โจโจและนี่ก็คือเวลาที่ผู้หญิงเกลียดกันมาเจอกัน
อีนั่นไม่อย่างแรดเลยกูเบื่อหน้าอีนี่ถ้ากูเจอมันนะ อุ้ยตายคิดถึงจังเลย
อีสัตว์ดีออก
บาย
เจ้าเจ้า
รู้จักวิธียี่ห้า
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย